เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ Lafaello Hardcore Chanel นะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับคุณโนนด้วยนะครับ หรือก็คือคุณเซเบอร์ไมเลิฟนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา cast เกม Command Conquer 3 กันนะครับ แต่แน่นอนครับไม่ใช่ Command Conquer 3 ธรรมดาครับ เห็นไหมครับ มันมี GDI Not Skin แล้วก็เอดอะไรเนี่ยแหละครับ ผมอ่านไม่ออกครับไปอ่านกันเองนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าทีมนี้มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวคอยดูกันนะกันนะครับ เริ่มเกม ไม่ต้องห่วงครับ คอมผมโหลดเกมเลยอยู่แล้วปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ไม่เหมือน Big Rig The Overload Racing หรอกครับ โหลดเกมนาน นะครับกะว่าจะ cast อยู่เหมือนกันแต่ว่าละอายใจนะครับ เป็นง่าย เริ่มจะเห็นข้าวของกันแล้ว เริ่มจะรู้กันแล้วสิท่าว่ามันเป็นเกมอะไร เกมแนวอะไรนะครับ ตรงนี้ มันก็คือเกมแนววางแผน แต่ว่าสำหรับฐานทัพนั้นทุกคนอาจจะเริ่มสงสัยกันนิดนึงนะครับว่า เฮ้ย มันคุ้นๆว่ะ ใครเคยเล่น StarCraft Gundam บ้างครับ ยกมือขึ้นหน่อยครับนะครับ ยกมือกันเต็มเลยนะครับ มันก็คือลง mod Gundam ไว้นั่นเองแหละครับสำหรับที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ผมจะ ให้ดูทุกอย่างเลยของความพิเศษของ mod ตัวนี้ว่ามันสนุกขนาดไหนนะครับ ถึงแม้จะมี bug อยู่ตัวหนึ่งก็คือ ตรงเนี้ยในช่องสร้างพวกฐานป้องกันใช่ไหมล่ะ เราไม่สามารถสร้างฐานป้องกันได้ครับ ไม่งั้นมันจะหลุดครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ คือตอนแรกๆมันจะสร้างได้แต่ว่าพอเล่นไปหลังๆใช่ไหมล่ะ พออัปเดตโปรเจกต์อะไรไม่รู้นี่แหละ มันก็จะไม่สามารถเข้าไปซื้อของในนั้นได้เลยแบบว่าเสียดายมากอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้วครับ เกมแบบนี้ ผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว เรื่องแบบนั้นนะ มาแล้วไอตัวนี้จะเป็นตัวขยายพื้นที่ในการสร้างฐานนะครับ แล้วก็ขยายกว้างแบบเชี่ยๆเลยนะครับ นี่ดูความกว้างของมันนะครับอ้าว เฮ้ยมันไม่ขึ้นเหรอ เฮ้ย ช่างมันครับ เดี๋ยวค่อยไปกดสร้างใหม่ก็ได้ แล้วไป นี่เป็นไงครับ ความกว้างของมันเห็นไหมนะครับ กว้างอย่างนี้ อันนี้ก็มีความกว้างในการสร้างเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ อะไรก็อยู่ในกำมือแล้วได้ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะเริ่มสร้างฐานคนแล้วก็ฐาน gundam แล้วนะครับ gundam หรือว่าเกรียนดัมนะครับ ไม่ได้ครับ เรียกไปเดี๋ยวมีคนแอนตี้รายการเราขึ้นมายุ่งเลยครับ มันไม่ได้หรอกครับไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ คุณนนท์ครับ คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับ gundam นี่มีเรื่องอะไรบ้างครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไอการโชว์เทพของอามูโรเป็นเรื่องที่ผม fail มากนะครับและอีกเรื่องหนึ่งท่าที่สอนในที่ผมทันทีที่ดูก็คือ Gundam Seed นะครับ
จะบอกว่าดูแต่ Gundam Seed ว่างั้น
ไอสต ไอเออทั้งซีดทั้งซีดเดที่นี่อะครับ
ไม่ได้ดูดับเบิลโอเลยเหรอ
ดูครับแต่ไม่สะใจเท่า
อ๋อไม่สะใจเท่า จะบอกว่าคุยกันเยอะเกินว่างั้น
อืม
ไอ้ฮื้อเมื่อกี้นี้คืออะไร นะครับช่างคุณนนท์เขาครับคงจะดูแลตัวเขาเองได้นะครับ ตอนนี้ โธ่ มาตรงนี้ฐานทัพของเราพลังงานกูจะหมดแล้วไม่ได้หรอกครับเพราะพลังงานหมดเราจะงานเข้าครับ ฐานเราจะปราศจาก ความเร็วนะครับ ไม่เป็นไรครับหมดก็ช่างแม่มันครับตรงนี้อุ้ยไม่ได้นะครับขอโทษ หลุดปากไปนิดนึงนะครับ นี่ครับรถถังเป็นไงสั่งสร้างมันเลยตอนนี้ นี่เป็นไงสร้างมาครับสเปซสปานิดนึงไม่เป็นไรครับเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของการสร้างฐานทัพครับ ส่วนในตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องสร้างอันนี้นะครับ นี่สร้างไว้แค่2อันพอครับเพราะมันไม่จำเป็นนะครับ ไอ้ที่สร้าง2อันนี่คือเอาเท่เฉยนะครับแต่สนามบินเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะมันมีเครื่องบินขั้นสุดยอดอยู่ครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ เครื่องบินเจ๋งๆโอเค ไปสร้างทหารเพิ่ม สร้างแต่ทหารปืนกลดีกว่าเพราะว่าเรื่องงานทำลายรถถังเราใช้รถถังด้วยกันเองอยู่แล้วนะครับเรามีรถถังเยอะ นี่1อัน2อันแล้วก็อันนี้ก่อน นี่เฮือมาแล้วมันต้องสร้างครับเพราะมันเป็นฐานเรดาร์ครับอันนี้ไม่สร้างมันจะมองอะไรไม่เห็นครับและตาเราก็จะถั่วครับตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตอนหลังเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้ามาสร้างอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับไม่งั้น คือพอกดปุ๊บมันหลุดเลยครับแบบเป็นอะไรที่เสียลมมากอ่ะไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเกมมันสร้างมาไม่สมบูรณ์หรือไงก็ไม่รู้นะครับ แต่พูดถึงภาพรวมอย่างอื่นเนี่ยผมให้คะแนนเต็มเลยเอาง่ายๆสนุกมากนะครับตรงนี้ มาแล้วทหารของเรากองทัพของเรา เสียงอะไร หรือว่าข้าศึกเริ่มจัดกองทัพมาหาเรื่องเราแล้วนะครับมันก็ต้องลุยครับเมื่อถึงเวลาแบบนี้ ไปสร้างมาสร้างมา ฮึบเฮ้ยเจ้าฮึบ เฮ้ย กึ้ง ไอฐานเนี่ยแนะนำไม่สร้างทีเดียว3อันเลยนะครับเดี๋ยวจะรู้กันครับว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวสำหรับการปั๊มตังของทีมนี้นะครับไม่ใช่การเก็บไทบีเรียมแล้วนะครับ คือสร้างอันนี้แปะลงไปนะครับแล้วมันก็จะบวกเงินให้ทีละ750 บาทนะครับตรงนี้ เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับมี4อันก็บวกทีละเท่าไหร่อ่ะ750คูณ4ไปสิครับ นี่เป็นยังไงล่ะการเก็บเงินของทีมนี้สุดยอด มีหนำซ้ำนะครับเราสามารถใช้เรดาร์มาเปิดตรงนี้และสร้างอันนี้เนี่ยแปะไว้ตรงฐานคนอื่นได้นะครับมันเป็นอะไรที่เกรียนมาก พร้อมยังอ่ะจะเสร็จยังอ่ะนาย เร็วๆหน่อยเสร็จแล้ว เนี่ย แล้วก็ อะไรอีกอันนึงวางไว้ไหนดีวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แปะลงไปข้างๆไทบีเรียมนี่แหละจะได้น่ารักหน่อย เอาล่ะเราคงต้องเพิ่มพลังงานนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่โกโก้คันลงไปนิดนึงนะครับทุย นะครับ เนี่ยมันเริ่มส่งอะไรมาหาเรื่องผมแล้วครับตรงนี้ แต่มันไม่กล้าทำอะไรผมหรอกครับบอกมันจะมาเก็บกล่องครับกล่องนะครับอ่านว่ากล่อง หรือจะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น BOX นะครับ box แปลว่ากล่องนะครับ ตรงนี้เราต้องการพลังงานครับ สำหรับเครื่องบินที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับนี่พอกดมาตรงนี้นะครับผมชอบใช้อันนี้สุดครับมันเป็นเครื่องบินกระจายตัวครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่คุณนนท์เขาเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องบินลำนี้ครับคือเขาเล่นเกม gundam ใช่ไหมล่ะแล้วเจอเครื่องบินลำนี้เนี่ย3ตัวรุมกระทืบตายครับมันช่างเป็นอะไรที่น่าสงสารเขาจริงๆแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาดูแลตัวเขาเองได้ครับแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ เอาล่ะถึงเวลาจัดกองทัพแล้วครับตรงนี้ เพื่อสร้างการป้องกันอันแข็งแกร่งของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องกลัวข้าศึกครับ เป็นไง กองทัพของข้านั้นไร้เทียมทานที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถสู้ข้าได้หรอก อันนี้เป็นวิหารแห่งน็อตหรือก็คือนิวเคลียร์แล้วกันนะครับเรียกง่ายๆสร้างลึกๆหน่อยครับ มันได้สุดตรงนี้อะ เอาละแล้วก็1 2อีกอันหนึ่งอะ คือเหตุผลที่ผมให้อัปเกรดทีเดียว3อันอะผมมีเหตุผลอยู่ครับเพราะว่าถ้าหากว่าอัปเกรดอันใดอันหนึ่งเสร็จใช่ไหมล่ะและอันอื่นน่ะไม่ได้กดอัปเกรดด้วยใช่ไหมล่ะมันจะอัปเกรดไม่ได้เลยครับซึ่งจะมีผลกับการสร้างหุ่น gundam ในอนาคตนะครับซึ่งก็คือหุ่นพวกนี้นะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่เกมนี้ หุ่นที่ร้ายกาจที่สุดของมันก็คือน่าจะเป็นสไตล์ฟรีดอมละมั้งร้ายกาจสุดในเกมอะเสียดายไม่มีเดททอยให้สร้างนะครับแต่ถึงสร้างมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดททอย เดททอยเยอร์ เนี่ย รถปืนไฟครับหาเรื่องครับอยากเจอดีอุ้ยอุ้ยไม่ได้เลย จัดการครับ ลายต่อไปเอาเป็น Archangel ครับ แล้วก็กดวางฐานครับแล้วอัปเกรดหุ่นพวกนี้ได้เลยครับ เป็นไงเจอมันชื่อว่าอะไรวะ อากามาหรือเปล่าวะอ่านถูกเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับปล่อยไป
อืม อากาม่ายานรบหลัก
เฮ้ย อากามาใช่ไหมครับคุณนนท์มันเป็นยานของทีมอะไรอะ
อ่าฮะ ไม่รู้ละเอียดหรอกแต่รู้ว่าเป็นแค่ภาคแรก
ภาคแรกด้วยโอ้โห original เลยนะเนี่ยมีอากามาไม้สร้าง สร้างอันนี้มานี่ครับอะไรวะเนี่ยอ่านชื่อก่อน เพอะไรเนี่ยเพกาอุสคาชิปใช่ป่าวะอ่านผิดถูกเว้ย ไม่เอาครับอ่านผิดมากเดี๋ยวคนดูแม่งหาว่า fail ครับ
ยานชั้นยานชั้นเปกัสซัส
ยานชั้นเปกัสซัสนะครับ มันเป็น ยานของภาคอะไรครับ
ยานรบทั่วไปอะไร
ยานรบทั่วไปเลยนะครับก็คือยานใช่ รู้สึกว่าอากาม่าเนี่ยจะสร้างได้แค่ลำเดียวนะ ส่วนไออาร์คแอนเจิลกับไอฐานไอยานรบอะไรเนี่ยใช่ไหมล่ะไอที่คุณนนท์บอกว่าเป็นยานรบทั่วไปเนี่ยสามารถสร้างได้เรื่อยๆนะเนี่ยพอมัน cooldown ตรงนี้เสร็จใช่ไหมล่ะก็กดมาปุ๊บแม่งออกมาเลยออกมาเลยนะครับไม่มีการ delay อะไรทั้งนั้นซึ่งเป็นอะไรที่ hardcore มากตรงนี้เราสามารถเอาไปแปะไว้กลางฐานศัตรูได้เลยนะครับทีเดียว2ลำและข้าศึกก็จะร้อง ฮือไม่เหมือนกับที่ผมร้องนะครับตอนโดนซอมบี้กัดคอนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับจิววาเลนไทน์ของเราเขายังสู้ต่อไหวครับเดี๋ยวเราเจอกันปากหน้านะครับสำหรับ Resident Evil ฮือมาอีกสักทีหนึ่งนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนิดนึงนะครับก็สำหรับจิววาเลนไทน์นะครับแต่ว่าหุ่นมันก็แพงใช้ได้นะเนี่ยเห็นไหมตัวต้อง 3,000 2,200 1,800 อย่างเงี้ย นี่ครับต้อง ball tank ครับใช่เปล่าวะน่าจะเรียก ball tank แหละ นี่ครับคลาสสิกสุดแล้วสร้างออกมามีอะไรบ้างเนี่ย มีรู้สึกจะยิงปืนกลได้อย่างเดียวนะเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวสร้างออกมาก่อนมาแล้ว มาครับซูมไม่ดูกันครับ ball tank มันชื่ออะไรเนี่ยเลพีบอลอะไรเนี่ยจริงๆมันชื่อว่าเลพีบอลอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก นะครับไม่เป็นไรครับ ยานโมเอะนะครับอันนี้สร้างมาเพื่อความโมเอะของกองทัพเรานะครับ เอาไว้เป็นกำลังใจให้คนในกองทัพนะครับคุณนนท์พูดแบบที่รักใครพูดหน่อยสิครับกรุณาตายเถอะแค่พูดหน่อยสิครับ
จำไม่ได้แล้วล่ะ
จะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นไงกรุณาตายเถอะค่ะ คิดได้ยังไงอะ
อะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว
คิดได้ไงอะกรุณาตายเถอะค่ะ เฮ้ยดันมาเผลอกดดีนี่ไม่หลุดเนี่ยจริงๆกดมาเนี่ยหลุดเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยว่าเผลอไปอัปเกรดอะไรแปลกๆเข้าอะ ไม่ได้เลยเนี่ยตรงนี้ห้ามกดเด็ดขาดเลยนะครับถ้าว่าไม่กลัวหลุดน่ะห้ามกดเด็ดขาด เดี๋ยวเขารีบสร้างให้เสร็จแล้วเข้าเราต้องการตังค์ คุณสามารถทำแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็แปะลงไป อ่าฮะ เอาล่ะที่เหลือก็สร้างหุ่นยนต์แล้วครับ มาแป๊บหนึ่ง 1 2 3 1 2 3มีหุ่นนิวเคลียร์ให้สร้างด้วย1 2 3 1 2 3แล้วก็อุ้ยอันนี้ยังไม่อยากสร้างอะไรครับนี่ต้องอันนี้ เราจะเล่นเกมให้จบเร็วที่สุดเลยนะครับตรงนี้ เอ้ยตรงนี้มาเผลอกดบ่อยไว้กลัวแม่งหลุดว่ะเอาไอคอนตรงนี้ออกไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่งกดอยู่แล้วหลุดขึ้นมาต้องมานั่ง cast ใหม่อีก เป็นเวลาครั้งนึงอ่ะนั่ง cast อยู่อ่ะแล้วหลุดไปเลยนะครับ แบบเป็นอะไรที่เซ็งมากอ่ะตอนนั้นอ่ะ มันไม่ได้จริงๆหรือว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการสร้างอะไรพวกนี้แหละ ไอหุ่นพวกนี้สร้างแล้วจะหลุดถ้าว่าสร้างเสร็จแล้วมากดที่เนี่ยจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าผมไม่สร้างแล้วกันนะครับ เอ้ยแต่ freedom นี่มันไม่ได้ว่ะมันต้องสร้างนะ freedom จะพยายามไม่มากดตรงนี้แล้วกันนะครับไอ้เนี่ยผมจะไม่กดตรงนี้เลยดีกว่ากลัวหลุด เนี่ยกดที่ฐานอย่างนี้เลยดีกว่านี่ครับมันจะปลอดภัยกว่า มาแล้ว ไม่น่าเชื่อสร้าง1แถม1ครับหุ่นสุดยอดอ่ะ สร้างหุ่นมาซื้อ1แถม1ครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ นี่อันนี้เป็นหุ่นอะไรไม่ใช่หุ่นนิวเคลียร์นี่ หุ่นนิวเคลียร์อยู่ไหนวะ นี่ละมั้งนี่นิวเคลียร์ หุ่นนิวเคลียร์ที่สร้างมารู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยนะแถม เวลายิงนี่ต้องเสีย 2,500 ด้วยถึงจะยิงได้1นัดนะครับแบบ เป็นอะไรที่ขาดทุนนิดนึงนะครับอะไรเนี่ย เก็บฐานลบเอ๊ะทำไมเราสร้างอะไรไม่ได้เลยวะตรงนี้ ช่างมันครับไม่เป็นไรครับตรงนี้ เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว นี่ต้องหุ่นนี้ครับมีโมเดลอยู่ที่บ้านด้วยชอบมากหุ่นนี้ อะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออกว่าชื่อแม่งยาวชะมัดเลย หุ่นรบสีดำนะครับ นี่แต่พอมาดูอย่างนี้เละเชียร์ มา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 นี่มานี่มานี่มานี่ 1 2 3นี่ครับซื้อ1แถม1แถมราคา 2,200 เจเลียครับเหลือตัวละ1,100ครับ <coughs> ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับตอนนี้เริ่มจะไม่สบายแล้วนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับมาตอนเช้าหนาวเชียว นะครับ จัดกองทัพเตรียมสู้รบนะครับตอนนี้ใครขวางทางนี่ลงหลุมอย่างเดียวครับไม่กลัวด้วย ทำไมมันสร้างไม่ได้วะ เนี่ยกดบิดได้มันคือทำไมอ่ะช่างมัน ตรงนี้เป็นไงบ้างก็ยังคงปั๊มตังต่อไปไอ้นี่ก็พยายามทำลายครับรถปืนกลยิงฐานทัพครับ อ๋อทีมเอเลี่ยนนะครับตรงนี้ มาจัดกองทัพพร้อมสู้รบแล้วเราก็กด Q ครับ แล้วก็จะพบกับกองทัพของเราที่ยิ่งใหญ่มากครับตอนนี้ เรารวบรวมหุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์จำนวนมากนะครับตรงนี้ผมว่าขี้เกียจรอแล้วนี่มาแล้วฟรีดอมลายต่อไปครับไอเนี่ยจัสติส gundam นะครับหุ่นของพระเอกฝั่งซาฟละมั้งถ้าจะไม่ผิด สร้าง ฟรีดอมนี่หุ่น 8,000 ครับจัสติสนี่หุ่น 8,000 เช่นกันครับส่วนสไตล์ฟรีดอมนี่รู้สึกจะหลักหมื่นเลยถ้าจะไม่ผิดนะแต่ผมไม่สร้างครับสร้างสไตล์ฟรีดอมมาแล้วแม่งโอกาสหลุดสูง เอาแค่ฟรีดอมก็เจ๋งแล้วดูดินี่เป็นไงมีบาเลศักดิ์สิทธิ์มิลเลอร์ฟอร์สคุมอยู่ด้วยนะครับตรงนี้น่ารักมาก มาไปจัดกองทัพได้เลยพร้อมลุกเต็มอัตราศึกแล้วตอนนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเร็วๆรีบสร้างให้เสร็จเร็วตังหมดตังหมด ตังหมดขนาดปั๊มทีละ750แล้วเนี่ยมีที่ปั๊มอยู่กี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 6แล้วก็มีอันนี้ปั๊มอีกทีละ250เนี่ยทีละ250ขนาดปั๊มที่ต้องเยอะนะเนี่ยตังหมดเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปแล้วทำไงดีอ่ะมันเกิดมาจากความเฟลของผมเองนะครับตรงนี้นิวเคลียร์ก็พร้อมใช้แล้ว เราจะจัดการใครก่อนดีครับเอเลี่ยนน็อต ผมว่าน็อตคงไม่ต้องมายุ่งแล้วล่ะจัดการทีมนี้ดีกว่าน่าจะเป็นน็อตสีเขียวอ่ะ นี่ครับ อะไรเอ้ยวิ่งมาแล้วนักวิ่งมาราธอน ฮือไม่ฮือไม่ ฮือโดนยิงตายครับ น่ารักมาก เป็นไงพร้อมแล้ว ใครขวางทางข้าอย่าให้เหลือ ไอ้จับติ๊กมึงสร้างไม่เสร็จอีกนี่มันสร้างนานจัง ไม่เป็นไรครับเรากดตัว Q ครับแล้วตามด้วยกดตัว F ครับ แล้วกดคลิกขวาครับตรงนี้ครับทหารของเราจำนวนมากจะทำการโจมตีข้าศึกครับส่วนตรงนี้เราก็ ทำแบบนี้ได้เลยอ่ะจัดการ แล้วก็วางลงไปอีกทีจัดการเช่นกัน อย่างที่ผมเคยบอกครับเราสามารถไปจ่าเอกข้าศึกได้นะครับและยานพวกนี้ก็ไม่ใช่ยานกากๆด้วยนะครับ เป็นไงความโหดร้ายของยานผม โหดร้ายมาก ปล่อยพวกมันไปครับตรงนี้ เฮ้ยพวกรถถังเอ้ยแหลกมีดีเลย์นิดนึงครับสำหรับรถถังเอามาเก็บพวกเอเลี่ยนดีกว่ากระจายกันไปครับโจมตีทุกทีมพร้อมกันเลยครับไม่ต้องไม่กลัวครับกองทัพเรายิ่งใหญ่อยู่แล้ว สำหรับทีมนี้ผมจะไม่โจมตีครับผมจะยิงนิวเคลียร์ น่ารักมากทีม GDI ครับมีหน่วยไรเฟิลด้วย แต่ถือปืนกลครับ เดี๋ยว ตุ้มเป็นประสบการณ์การถูกทำลายฐานทัพที่น่ารักมากนะครับลงไปอีกทีนึงครับมันจะแตกไหมเอ่ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตุ้มตุ้มไม่แตกครับไม่เป็นไรครับผมยังมีกองทัพเครื่องบินมาช่วยสู้อีกครับอยู่ไหนวะเครื่องบินสร้างมา12ลำ Fire เอ๊ะมันไปอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้ผมสร้างเสร็จแล้วนี่ ไม่ใช่ครับมันอยู่ไหนแล้วไอ้เครื่องบินพวกนี้จะให้ดูกันสักหน่อยว่าเป็นยังไง อ๋ออยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่เรียบร้อยกระจายตัวครับจัดการ ไอ้พวกที่ไม่กระจายตัวก็รีบกระจายตัวซะสิ ไอ้สามตัวนี้ไม่กระจายตัวครับหาเรื่องมันกระจายตัวก่อน เรียบร้อยกระจายตัวหมดแล้วเครื่องบินเป็นไงนี่ครับ คือ <coughs> เครื่องบินสายนี้จำนวนของแท้ที่น่าเกลียดมากครับเป็นไงล่ะกระจายตัวอย่างนี้ ใครขวางทางก็ฆ่าให้หมดไปเลย สำหรับตรงนี้ก็โอ้เรียบร้อยแล้วครับนอนหลับไปซะ กระจายกำลังให้ทั่วครับหาค่าศึกราคาให้หมดครับตรงนี้ ไม่ปานีครับไม่จับเป็นครับกฎของชาวสปาร์ตันครับ นะครับยังเหลือใครอีกเนี่ย เฮ้ยอะไร จัดการมันจัดการมันยิงมันยิงมัน เป็นไงความโหดร้ายของกองทัพโดนเก็บไปอีกหนึ่งทีมนะครับ ทุกอย่างจงมาโจมตีอยู่ที่นี่ความปวดตับจงมาลงอยู่ที่ทีมนี้เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมัน เฮ้ยไม่มันคิดจะสู้กับโอ้โหรถถังผมส่งมาซะเยอะแยะไปหมดแล้วครับตอนนี้ เจอมันชื่อว่ายาอะไรนะยานทำลายล้างดวงดาวนะครับ เจอกับเครื่องบินทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของผมครับเป็นไง มันชื่ออะไรเนี่ย โมอิบิอุสซีโรอ่านถูกเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องถามคุณนูนครับเขาอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วเขาเคยดู gundam นะครับ
อะไรนะ
สำหรับไอหุ่นจัสติสนี่เป็นหุ่นที่ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเป็นหุ่นที่มีความ fail สูงที่สุดในเกมแล้ว เพราะว่ามันถูกสร้างมาไม่ได้โจมตีทางพื้นครับให้โจมตีทางอากาศแต่การโจมตีทางอากาศของมันนั้นไม่ได้ใช้กระสุนปืนเลยอะไรนะครับเห็นไหมครับดาบมันสองอันนะ ใช่ครับมันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดอยู่ครับตอนนี้คือมันจะเอาดาบเนี่ยเข้าไปจิ้มเครื่องบินที่เจ๊งครับมันเป็นความ fail ขั้นสุดยอดของหุ่น ที่ร้ายกาจที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับตอนนี้ ไปไม่เป็นไร จัดการพวกมันให้หมดนะเจอผมทีมเดียวเข้าไปตายกันหมดนะ ยิงมันยิงมันยิงมัน ว่าไงจบเกมยังวะ เฮ้ยเมาส์ อ้าวจบซะอย่างนี้เลยโถไม่เห็นขึ้นในข้ออะไรเลย นะครับไม่เป็นไรครับนั่นก็ดูสกอร์ผมไปแล้วกันนะครับตอนนี้ นี่ครับ unit สิ่งปลูกสร้างนะครับ ทรัพยากรนะครับแล้วก็สถิตินะครับเราชอบสร้างอะไรมากที่สุด นะ unit โปรดหน่วยไรเฟิลครับไม่น่าเชื่องั้นก็ขอจบการ cast แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ